เพราะทำอย่างอื่นนะ มันไม่เป็นธรรมชาติ พระเจ้าถึงบอกว่าเดินยืนนั่งนอน เราเดินเราก็เดินมาพอแล้วนั่งเราก็นั่งมาแล้วแต่นั่งมันไปงนเงียนงนเงียนนะถ้านอนเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ว่ามันนี่ ร่างกาย มันถูกกับพื้นมันสัมผัสกับพื้น 40% ฉะนั้นความทุกข์ไม่ต้องไปพูด ร่างกายมันสัมผัสกับพื้น 40% นอน นั่งมันแค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่มันเห็นสัจจะได้เร็ว
So you see the truth of things. When you lie in posture, about 40% of your body is in contact with the ground. So you'll experience dukkha, that's actually painful. When you're sitting, there's only 10% of you, pressing on the ground on the hard ground. So he's saying the Buddha established the four postures. It's standing, walking, sitting, and lying down. If you've stood, you've walked, you've sat for a long time. Now try the lying posture in meditation.
พอนอนจริงๆแล้วบัดนี้พอมันสลายไปทั้งหมดแล้วบัด จะร้องไห้ ร้องไห้อะไรร้องไห้ยินดี ในคำสอนของพระเจ้า ร้องไห้ในบุญคุณของพ่อของแม่ที่ให้เรามาเกิด เสร็จแล้วก็จะร้องไห้ แล้วนี่ต้องถามคนถ้าไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวจะส่งกันไปโรงพยาบาลบ้า ต้องเข้าใจต้องปล่อยให้เข้าใจมันไม่เป็นไร ไอ้ที่ร้องไห้ร้องเฮ้ยอะไรต่ออะไรเนี่ย มันอยากจะกราบมันอยากจะไหว้นั่งตรงไหนมันก็จะกราบอยู่ตรงนั้นพอมันซึ้ง ในคำสอนของพระเจ้า อันนี้ต้องเข้าใจ
You can really, in the lying posture, take apart the elements. The line is once you've dissolved everything, you'll burst into tears, or it'll move you to tears, and you'll be crying. Not with dukkha, but just with just the bliss and the appreciation for the Dharma's the Buddha's teachings. You'll be moved to tears of appreciation for the debt of gratitude you have to your parents for giving you this birth and this chance to practice the Dhamma. Other people, they see you laying, they won't understand. They like to take you to the psychiatric hospital thinking you're mad. You have to explain to them, no, I'm not mad. I'm just so filled with joy and appreciation for the Buddha's teachings.
ต้องมีประสบการณ์ ต้องมีความรู้พอ ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวส่งกันเข้าโรงพยาบาลบ้าเลย ต้องปล่อยบางคนนี่จะเป็นอยู่อาทิตย์ พอจิตมันตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคมันตัดทั้งหมดขาดไปหมดแล้ว มันจะเวิ้งว้าง จะว่ามันอะไรอาวรณ์หรือจะว่าอะไรก็มันว่าไม่ถูกสักอย่าง มันค่อยๆปล่อยให้อยู่ตามลำพัง
So Paul's saying you have to actually be ready for that. You have to really, that's when you really realize the Dhamma, when you enter the stream. People who enter the stream, it's really like, it's almost as if they're crazy, they're just experiencing the world in a totally different way. When everything's empty, you're so different from other people. It's really as if you've gone crazy. So you have to be able to explain to people, no, this isn't madness. I'm just seeing things in a very different reality right now. Seeing things as this is empty, experiencing this totally different.
พอความเพียรมันถึงจริงๆแล้ว มันสลดสังเวชใจ มันสลดสังเวชกับคนทั้งหมดในโลก
You're on that level.
หลง ในความรู้ของตัวเอง และอยู่กับความหลงหลงในอารมณ์ของตัวเองแล้วก็อยู่ในความหลงอารมณ์ ความโลภ เกิดขึ้นจากความโลภ หลงในความรู้ของตัวเองหลงความโลภของตัวเอง แต่พอรู้ว่าจริงๆสมบัติทั้งหมดในโลกมันไม่ใช่ของใครมันเป็นสมบัติของโลก แต่ถ้าหากว่าเข้าใจอย่างนั้นเมื่อไหร่มันจะเกิดความสลดสังเวช สงสาร พรหมวิหารสี่ ที่แรกมันจะเกิดเมตตากรุณามุทิตาแต่ยังไม่เกิดอุเบกขา มันยังเดินเข้าไปถึงสู่มรรค ในพรหมวิหารสี่ไม่ครบ ตอนที่มันสงสารตอนที่มันเกิดสลดสังเวช เพราะแต่ใจของเรามันขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดมันสมมติ ตอนนี้ ต้องรอระยะเวลาที่มันจะไปฟักตัวไปเป็น อุเบกขา บางคนเป็นอาทิตย์ กราบอยู่นะ หลวงปู่บัวเป็นอาทิตย์ ไม่บิณฑบาตไม่ทำอะไร หลังจากมันสลายลงไปทั้งหมด ร้องไห้ แต่ว่าดีว่าอยู่คนเดียวในป่า หลวงปู่บัววัดหนองแสง ร้องไห้อยู่คนเดียว7 วัน ร้องไห้แล้วก็กราบกราบแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็กราบ อยู่7 วัน อันนี้ต้องเข้าใจ ในภาคปฏิบัติ เวลาจิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคมันตัดขาดทั้งหมด มันจะเกิดความสลดสังเวชเกิด เห็นคนมีแต่ความโลภเต็มหัวใจ
Maybe just saying that when your striving reaches this kind of level, Samvega, sense of deep dispassion and spiritual urgency arises, and you just want to pull back from the world. But at the same time, there's a deep sense of relief and joy at that detachment from the world, and you realize that you say long arom, just for so long you've just been lost and deluded by your own moods and your thoughts. You've been deluded by your so-called knowledge and all your kind of worldly understanding. You think it's all just tricked you, and it's part of this is a fruition or a fulfillment of the Brahma Viharas, because metta, karuna, mudita arise, and you have a deep sense of compassion for the sufferings of the world. You've seen your own suffering and such a relief that you're beyond it. But actually it's still not come to fruition of Upekkha, so people enter the stream. I'll give an example of Luang Pu Bua, one of the Kruba Ajahns who had his realization alone in the forest, and he basically for 7 days couldn't really do anything, didn't have contact, didn't do anything, he was feeling some tears of bliss, his sense of relief, couldn't put it into words. And then finally, it's like Thai use that incubator, I don't know if you can incubate name. It's like the Upekkha has been incubated and then the real wisdom and understanding starts to make sense of it all. And then the completion of the Brahma Viharas is Upekkha, and you really enter the stream. That's just the beginning. The final fruit is the fruition or the completion of the Brahma Viharas. And then the heart calms down with Upekkha factor, and you just have so much compassion for the suffering in the world. You see it so clearly, and so much dispassion and spiritual urgency.
ครับ ก่อนจะพิจารณานี่จิตต้องเป็นสมาธิก่อน
เรื่องจิตจะเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิอย่าไปถามหามัน ให้เข้าไปหาความทุกข์นั่นเลย ถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีสมาธิหรือไม่มีสมาธิ อย่าเพิ่งไปคาดหมายว่ามันต้องทำสมาธิให้ได้เสียก่อนต้องทำปัญญาให้ได้เสียก่อน อันนั้นคือความหลงของอารมณ์ เราทำมาทุกสิ่งทุกอย่างสมาธิเราก็ทำเดินจงกรมเราก็ทำ ภาวนาเราก็ทำ ฌานเราก็ทำวิปัสสนาเราก็ทำอะไรเราก็ทำมาแล้วทั้งนั้น แต่อะไรมันเกิดหรือไม่เกิดอย่าไปสนใจ ในอาการอันนั้น แต่ทำยังไงที่เราจะไปพลิก ความหลงให้มันเป็นความรู้ตรงนี้ เราสนใจตรงนี้
Something asked, so before this level of contemplation, do we have to have established a foundation of samadhi? And Luang Por said, look, don't bother yourself with questions about should you have samadhi or not have samadhi. He said, go and find a point where you're experiencing the dukkha, where you feel the dukkha, because that's where you'll be able to see the truth arising in those things. You've done so much contemplation, so much study, so much analyzing of all of these things already. But you actually have to have a direct experience of dukkha. I said earlier on that dukkha, it has to be fully understood, and dukkha has to be brought to mind. I think I'm not rude, you have to really know dukkha. And so in this case, if you're worrying or questioning or thinking that do I need to know, do I need samadhi first, I actually not really need the vipassana meditation, that's only going to give rise to just more and more doubts and agitation and take you away from the direct experience.
คืองานสำรวจ เราสำรวจกันมาหมดแล้ว แต่งานก่อสร้างที่เราจะตัดสินใจที่ว่าจะเอาพลิกความรู้กับความหลง ให้มันเกิดความรู้ขึ้นมาที่เรียกว่าวิชาจารณะ เราเพียงแต่พลิก ความหลง ที่เรียกว่า ความหลง คืออวิชชา เราตัดตัวอวิชชาให้เป็นวิชา อย่าให้มันมีอะอย่างนั้น ถ้าอะ มันเป็นผู้ไม่รู้แต่ถ้าวิมันเป็นผู้รู้ ผู้รู้ยิ่งอย่างนั้น แล้วเรื่องการทำสมาธิเรื่องการทำปัญญาเรื่องการทำอะไรอย่าเพิ่งไปสนใจเพราะว่าอาการ เห็นไหมเขาขโมยข้าวขโมยของขโมยอะไรต่ออะไร เราได้กล้องมีกล้องถ่ายรูปมันได้ชื่อเสียงเรียงนามมันได้ แต่ไอ้คนที่มันขโมย เราจับตัวไม่ได้ มันก็ยังขโมยอยู่นั่น ทุกวันนี้กล้องวงจรปิดวงจรเปิดมีอยู่เต็มไปหมดในเมืองในบ้าน แต่จับตัวขโมยไม่ได้ มันก็ยังขโมยอยู่นั่น อย่างขโมยเงินในธนาคาร มันไม่ได้ยากนะ แต่พวกนี้คิดให้มันยากก็คือ ถือทั่วไทยนี่ผมนี่เป็นคนคิดคนแรก มันมีนักศึกษาขององค์การโทรศัพท์ผมเอามาเรียน วิชา สื่อสารทางอวกาศ ไอ้ตัวซิมมันผูกติดกับ บัตรประชาชนเลข13หลัก แล้วตัวโทรศัพท์ทุกวันนี้จะโทรอยู่จุดไหนก็ตามของโลกมันมี GPS ในตัวของมัน แต่มันพูดเหมือนกันกับว่าโอ้ยมันยุ่งยากอย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้คือคนไม่มีความรู้ แต่ผมนี่เป็นคนคิดเรื่องไอ้สื่อสารทางอวกาศ ผมมีนักศึกษาสื่อสารทางอวกาศปีนั้นผมให้เรียน3 คน เรียนสื่อสารอวกาศคนหนึ่งเรียนซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์คน เรียนปรัชญาและศาสนาคนเรียน3 มหาวิทยาลัย มันจบปีเดียวกัน ผมเป็นคนสนับสนุนให้เขาเรียน สื่อสารทางอวกาศ ถือทั่วไทย เลิกใช้กันทีแต่ในกรุงเทพ ไอ้สายโทรศัพท์ในบ้านในเบิ้ลอะไรต่ออะไรนี่ บางทีผมอยู่วัดปทุมนี่ผมออกไปบิณฑบาต ไอ้รถมันเกี่ยวสายโทรศัพท์อยู่ตรงสี่แยก จะต้องเดินตามถนนไปไอ้ที่สายโทรศัพท์มันตกมันเพราะเขาว่ามีไฟอย่าไปเดินข้ามมันนะ มันมีไฟแรงสูงอยู่ในนั้นด้วย พอดีองค์การโทรศัพท์ผู้อำนวยการเขามาใส่บาตรเราอยู่ที่วัดปทุม เราก็เลยคุยกับหา มีเงินไอ้ที่จะให้ศึกษาไหมเดี๋ยวนี้ เราอยากได้นักศึกษา เรียนสื่อสารทางอวกาศโดยที่เลิกใช้สายโทรศัพท์ในตามบ้านตามเบื้องนั้น สื่อสารทางอวกาศ แล้วก็เอามาเรียน ได้ทุนผมบอกว่า มีคนเดียวผมเอาคนเดียว เรียนป.เอกของสื่อสารทางอวกาศ ซิมโทรศัพท์เนี่ยเราผูกติดกับบัตรประชาชน เลขบัตรประชาชน แล้วตัวโทรศัพท์เองมันจะมี GPS ดาวเทียม มันโทรจากมุมไหนก็ตาม มันให้พิกัดไว้หมด ซิมโทรศัพท์ มันออกจากจุดไหนของไอ้ โลกแล้วมันไปเข้าเอาเสาไหน เป็นต้นต้นเข้าแล้วก็ต้นออกออกต้นไหนมันรู้จักหมด GPS มันเป็น GPS ในตัวของมัน แต่วันนี้เขาพูดโอ้เหมือนกับมันหลอกคนโง่เฉยๆ ไอ้ ดาวเทียม ผมเป็นคนคิดดาวเทียมด้วย แล้วผมเป็นคนจองช่องดาวเทียมไว้ด้วย2 ช่อง กับนักศึกษาให้นักศึกษาจองช่องดาวเทียม ที่วางไอ้ไทยคม วางไว้2 ดวง ผมเป็นคนจองช่องดาวเทียมในอวกาศในสมัยนั้น คนมีแต่เขาพูดว่าผมบ้า บ้ากับบ้าผม บ้าเอานักศึกษามาบวชมาอะไรต่ออะไรนักศึกษาแพทย์มาบวชอยู่กับผมอยู่นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่โรงพยาบาลปิยะกรุณ ผู้เชี่ยวชาญทางสมองผู้เชี่ยวชาญทางเส้นเลือดอะไรต่ออะไร หัวใจอะไรเป็นนักคนที่บวชอยู่ที่วัดเลน แล้วผมเข้าโรงพยาบาลปิยะกรุณถึงสะดวกสบาย ผมเอานักศึกษามาบวชมาอะไรต่อ สื่อสารทางอวกาศ มันผูกติดกับเบอร์ไอ้บัตรประชาชนเลข13หลัก เราต้องเอาบัตรประชาชนไปซื้อ เอาเลข13หลักซื้อซิม แล้วมัน ไอ้ที่เขาพูดกันอยู่ทุกวันนี้เขาทำท่าอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของเขา มันเป็นผลประโยชน์ของเขา พอโทรปุ๊บ ปึ้งเข้าไปพอเข้าไปที่ไปหลอกไปอะไร พอเขาแจ้งความปุ๊บไปกดที่ ตัวไอ้ ผู้ให้ ซิม มันก็รู้เลยว่าเบอร์นี้เป็นของใคร มันไม่ได้ยากนะ ถ้าคิดจะทำกันนะ มันถึงจับได้โทรจากเขมรมันก็จับได้ที่มันไปจับที่เขมรได้40-50 คนได้100 กว่าคน ก็เพราะมันมีซิมตัวนี้ แต่มันไม่ทำจริงทำจังมันก็ทำบ้าง แล้วมันเป็นผลประโยชน์ของเขาแบ่งมีส่วนแบ่งแค่นั้น ความโลภแค่นั้น เขาหลอกคนอื่นหลอกได้แต่หลอกผมหลอกไม่ได้ผมอธิบายให้ฟังก็ได้ เพราะผมเป็นคนอธิบายเองในสมัยนั้น นักศึกษา คณาจารย์ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์5 คนยังไม่ยอมรับ ที่ผมจะให้เรียน ผมต้องไปลุยที่ทบวงมหาวิทยาลัยถึงได้เรียน ถึงได้ผ่าน ผมลุยเลยทบวงมหาวิทยาลัยตอนนั้นอาจารย์เกษมสิริสัมพันธ์เป็นรัฐมนตรีทบวง เอาชื่อคณาจารย์5 คนนี้ไปให้ดู บอกว่าถ้า5 คนนี้ไม่ให้ผ่านเรียนสื่อสารทางอวกาศนะ อาตมาเล่นถึงที่สุด จะบังคับให้มันลาออกไปทำไร่ทำนา มันไม่มีความก้าวหน้าในการศึกษาแล้วเรียนถึงขนาดนั้นเลย ศึกษา พอดี อาทิตย์หนึ่งอาจารย์เกษมก็เลยเรียกไปพบว่าเขาอนุมัติแล้วให้ไปสอบได้แล้วท่านอาจารย์ จึงได้ไปสอบ ก็ทำ วิทยานิพนธ์ ดาวเทียมดวงหนึ่งลงทุนเท่าไหร่ ลงทุน500 ล้าน แล้วจดทะเบียนเอาเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์5 ปี แล้วเราก็ขายออกมาให้ได้50,000 ล้าน พอ50,000 ล้านเราก็เอาเงินฝากตอนนั้น18% 14% 16% เงิน50,000 ล้านเนี่ยเราไปฝากไว้ปีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาไปหา คนเขียนแบบดาวเทียม พอเขียนแบบดาวเทียมเสร็จ ก็เซ็นจ่ายไป1,000 ล้านเขียนแบบดาวเทียมเซ็นสัญญาเขียนแบบดาวเทียม ก็เอาดอกเบี้ยมันไปจ่าย1,000 ล้าน พอเสร็จแล้วบัดนี้5 ปีมันเขียนแบบอยู่3 ปี พอครบ3 ปีบัดนี้เราก็จ่ายมัน5,000 ล้านค่าแบบดาวเทียม พอได้แบบดาวเทียมมาได้พิมพ์เขียวมาแล้วก็เอาไปให้ธนาคารมันตีราคาดาวเทียมดวงนี้ พอตีราคาดาวเทียมดวงนี้เสร็จเอาพิมพ์เขียวไปตีราคา ดาวเทียมมันตีราคาแสนล้านก็จำนองมันเลย เอากระดาษพิมพ์เขียวจำนองว่าเราจะสร้างดาวเทียมลูกนี้ มันได้มา80,000 ล้าน มันตีราคาแสนล้านแต่เราได้มา80,000 ล้านพอ80,000 ล้านแล้วก็ฝาก ที่ ธนาคารโลกมันให้18%เสร็จแล้วก็วันนี้เราก็ไปหาคนเขียนแบบสร้างดาวเทียม แต่ถ้าเราเอาใน อเมริกา ราคามันแพงเราต้องไปหาประเทศที่มันราคาถูก วิธีการคิด แล้วเราเป็นคนเขียนแบบเราเป็นคนคิดเราเป็นคนอะไรต่ออะไรทั้งหมด การปล่อยดาวเทียมดาวเทียมอะไรเราคิดหมด มันว่างตอนนี้ พอมันว่างเนี่ยก็คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ สื่อสารเรียกสื่อสารทางอวกาศ แล้วก็ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้ เราอยากดูเส้นทางจากนี้ไปถึงกรุงเทพ เข้า GPS ปุ๊บกดดูเลยไล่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 ดู มีสะพานอยู่กี่สะพานมันบอกได้หมด มีท่ออยู่กี่ท่อมันบอกได้หมด GPS ซอฟต์แวร์ที่เราเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมา จากกรุงเทพไปเชียงใหม่มีกี่สะพานเนี่ยกดดูได้หมด นั่งอยู่กรุงเทพหรือนั่งอยู่ที่นี่ก็ได้กดดูได้เลยซอฟต์แวร์ มันเขียนซอฟต์แวร์เอง เราบอกว่า ทุกอย่างเอามารวมไว้นิ้วชี้นิ้วเดียวหรือเอาอีโป้งก็ได้ ถนัดนิ้วอีโป้งก็เอาอีโป้ง ธนาคารธนาคารเอามาไว้นี่นี่ให้หมด สมัยที่เราคิด สมัยที่เราอธิบาย ไอ้ IBM ผมอธิบายได้ IBM ผู้จัดการฝ่ายขาย IBM มาฟัง ดร.กมลาผมก็เลยอธิบายเรื่องซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ให้ฟัง เฮ้ยอาจารย์ทำไมอธิบายอันนี้ได้ไม่รู้เราเห็นคนขายคอมพิวเตอร์เราก็เลยมาอธิบายเล่นๆไปอย่างนั้น ว่าไงมัน แล้วเราเข้าไปแก้ อะกับวิ ไม่ได้เอามาโอ้เราพวกเราทำกันมาขนาดนี้บวชมาขนาดนี้เลื่อมใสศรัทธามาขนาดนี้ แต่ทำไมไม่ทำให้แจ้ง ในสัจธรรมทั้งสี่เลยทีเดียวปังเดียว ทุกข์เป็นสิ่งที่กำหนดรู้ สมุทัยที่จะต้องละมรรคทำให้มาก นิโรธมันเกิดขึ้นมาเองนะ แค่นั้น ฉะนั้นเราทิ้งเข้าไปที่ตัวทุกข์นั้น ที่ผมบอกถึงเรื่องไอ้นอน คนที่ฆ่าตัวตายส่วนมาก ที่กระโดดน้ำตายที่กระโดดให้รถชนที่กระโดดให้อะไรต่ออะไร เพราะนอนไม่หลับ แต่เขาไม่ได้เอาทุกข์นั้นมาเป็นสิ่งกำหนดรู้แต่ก็เลย ไปทำอย่างอื่น โดดน้ำเจ้าพระยาเป็นประจำ ว่าไงต่อ
I just explained earlier how philosopher.